ช้าง ยู สิบเจ็ด อัดเสือเหลืองมาเลเซียเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป สวัสดีครับ แฟนบอลทุกท่าน สำหรับเมื่อวานนี้ช้างศึกทีมชาติไทย ยู สิบเจ็ด ทำผลงานได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ ในศึก เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ สองพันยี่สิบสาม นัดแรกนั้นไทยก็โชว์ผลงานได้ดีหลังชนะสปป.ลาวไป มานัดนี้ไทย ยู สิบเจ็ด นั้นก็ยิ่งโชว์เหนือคาดขึ้นไปอีก โดยนัดสองนั้นเจอกับมาเลเซีย เล่นได้ผิดหูผิดตานัดเจอกับสปป.ลาวเลยนะครับ แต่ช่วงแรกๆของเกมนี้ไทยนั้นอาจจะมีความผิดพลาดในการจ่ายบอลอยู่บ้าง แต่พอใกล้จะหมดเวลาในครึ่งแรกนั้น ไทยก็ได้ประตูนำจากพัชรพลในนาทีที่ สี่สิบห้าบวกสอง ยิ่งพอมาครึ่งหลังนั้นไทยก็โชว์เหนือกับมาเลเซียพอสมควร จนไทยนั้นได้สองประตูจากธนสรในนาทีที่ ห้าสิบสี่ แล้วก็ประตูปิดท้ายได้จากชโนไทยในนาทีที่ เจ็ดสิบเก้า จบเกมนี้ไทยชนะมาเลเซียไป สามประตูต่อศูนย์ ตอนนี้ไทย ยู สิบเจ็ด นั้นเก็บชัยได้สองนัดรวดเท่ากับเยเมน ทำให้ทั้งคู่ผ่านเข้ารอบน็อกเอาท์ต่อไป แต่นัดสุดท้ายมาเจอกันเองนะครับ หลังจากที่ไทยโชว์ฟอร์มได้โหดโดยชนะสองนัดรวดนั้น ทำให้มีคอมเมนต์อาเซียนให้มีความสนใจอยู่ไม่น้อยเลย เราไปฟังคอมเมนต์กันครับ เราไปเริ่มต้นด้วยคอมเมนต์แฟนอาเซียนท่านแรกเลยนะครับ คอมเมนต์ท่านแรกเลย ไทยเอาชนะสปป.ลาวและมาเลเซีย เพื่อเข้ารอบสุดท้ายต่อไป ยินดีด้วยจริงๆ ความคิดเห็นถัดมาเลยนะครับ ไทย ยู สิบเจ็ด เหมือน ยู สามสิบ เลย คอมเมนต์แฟนๆต่อมาเลย ฉันหวังว่าเวียดนามจะอยู่บนโต๊ะเดียวกับไทย คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่าถ้ากลุ่มนี้ไทยไม่เข้ารอบก็ยุบทีมไปดีกว่า ความคิดเห็นถัดไปเลยนะครับ ไม่น่าแปลกใจสำหรับฉัน เพราะไทยนั้นเหนือกว่ามาเลเซีย คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ ทำไมอินโดนีเซียไม่ได้รับเชิญในการแข่งขันในครั้งนี้ คอมเมนต์ของคนต่อไปเลยนะครับ มันเกิดอะไรขึ้นกับมาเลเซีย ยู สิบเจ็ด มันน่าอายมาก ผู้จัดการทีมทำอะไรอยู่ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า รับรองไทยไม่ผ่านเข้ารอบถัดไป คู่แข่งกลุ่มอื่นนั้นแข็งแกร่งอย่างอิหร่านและเกาหลีใต้ แล้วก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับด้านบนว่า หวังว่าจะผ่านต่อไป เพื่อที่จะเป็นความภาคภูมิใจของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาที่ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ที่นี่หลายคนหัวเราะเย้ยมาเลเซียที่ไม่ผ่านเข้ารอบ ในขณะเดียวกันเราล่ะ คอมเมนต์นี้หมายถึงอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์ของท่านต่อมาเลย หลังจากนั้นไทยก็จะอยู่รอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์แฟนๆบอลต่อมาเลยนะครับ จบกัน thailand คอมเมนต์ต่อมาได้กล่าวว่า ยืนยันว่ามาเลเซียในตอนนี้ล้มเหลวในฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด ความคิดเห็นของคนต่อไปเลยนะครับ มันยากที่จะจัดการกับเกาหลีและอิหร่าน ความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่าฉันไม่มีความสุขที่ไทยชนะ คอมเมนต์ท่านนี้ชื่นชมไทยนะครับ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลย ในครั้งแรกในรอบ ยี่สิบห้า ปี ที่ไทยผ่านเข้ารอบ ยู สิบเจ็ด เอเชียนคัพ ไปที่คอมเมนต์ต่อมาเลย ไทยน่าจะไม่รอดในรอบต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ จะบอกว่าทีมที่ผ่านเข้ารอบฟุตบอลโลก ยู สิบเจ็ด จะเป็นทีมอย่างอิหร่านแล้วก็เกาหลีใต้ ส่วนไทยและเยเมนนั้นจะเก็บกระเป๋ากลับบ้าน คอมเมนต์ของคนต่อมาเลย ใครท้อยกมือขึ้นเดี๋ยวนี้ คอมเมนต์ของท่านต่อไปได้กล่าวว่า ไทยยังคงเล่นมั่นคงเหมือนเดิม คอมเมนต์ต่อไปเลยนะครับ ไทยนั้นทำได้ดีกว่าประเทศเราเสียอีก หมายถึงอินโดนีเซียนะครับ คอมเมนต์นี้ คอมเมนต์แฟนๆต่อมาเลย ผมคิดว่าเมื่อก่อนมาเลเซีย ยู สิบเจ็ด นั้นแข็งแกร่งมาก เพราะหลายๆคนนั้นเอาชนะสโมสรซาอุอาระเบีย ยู สิบเจ็ด ไป ไปที่ความคิดเห็นต่อมาเลยนะครับ ไทยทีม A พบกับมาเลเซียทีม C คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลย ทำไมถึงเอาชนะไทยยาก ทั้งๆที่ร่างกายก็เหมือนกันหมด ทำไมยุคไหนก็ไม่ชนะไทย คอมเมนต์ของท่านถัดไปนะครับ เสือเหลืองจูเนียร์ชุดนี้อ่อนแอมากในที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี แพ้เยเมน สี่ศูนย์ แพ้ไทย สามศูนย์ กลับไปเฮดโค้ชและสตาฟคงตกงาน คอมเมนต์แฟนๆถัดไปเลยนะครับ ไทยกำลังมุ่งหน้าไปชิงแชมป์โลก ยู สิบเจ็ด พวกเขานั้นจะผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลย ตอนนี้มาเลเซียตั้งแต่รุ่นเด็กยันถึงรุ่นใหญ่ ก็ยังคงอยู่ระดับดินมอและกัมพูชา ความคิดเห็นถัดไปเลยนะครับ เศร้าแทนมาเลเซีย แต่ฟิลิปปินส์เท่านั้นที่จะเอาชนะไทยได้ มาที่คอมเมนต์แฟนๆถัดมาเลย อย่าแปลกใจถ้าไทยชนะ พวกเขานั้นเล่นหนักเสมอ คอมเมนต์แฟนบอลต่อมาเลย มาเลเซียโดนตลอด คอมเมนต์ต่อไปได้กล่าวว่า มวยไทยทีม A พบกับทีม E มาเลเซีย เพราะทีม A ทีม B ทีม C ทีม D เน้นไปบอลโลก คอมเมนต์ท่าถัดไป สู้ต่อไปเพื่อน ผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ จะได้พัฒนาอาเซียนไปด้วยกัน มาที่คอมเมนต์ถัดไปเลย ยินดีด้วยกับไทยที่มีพลังเปี่ยมไปด้วยวินัย คอมเมนต์แฟนๆต่อไปเลยนะครับ ฟุตบอลเยาวชนมาเลเซียตอนนี้แย่ไปหมด ความคิดเห็นถัดไปเลยนะครับ มันน่าเศร้าจริงๆ ที่เห็นรูปแบบการเล่นและผลการแข่งขันของพวกเขาที่ได้รับ อืม ฉันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรอีกแล้ว มันว่างเปล่ามาก คอมเมนต์แฟนๆต่อไปเลย เพื่อนรักมาเลเซีย ควรยังจดจำคำของคนไทยเอาไว้ว่า แพ้ชนะคือกีฬาแห่งมิตรภาพของทั้งสองประเทศยังอยู่ คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลย บ๊ายบายเสือเหลือง คอมเมนต์แฟนๆต่อมาเลยนะครับ ได้บอกว่า โอ้พระเจ้า แชมป์โลกในอนาคตถูกสังหาร คอมเมนต์ของคนต่อไปเลย อีกหนึ่งแมตช์ที่จะเข้าสู่รอบต่อไป คอมเมนต์ของคนต่อมาเลยนะครับ มาเลเซียชุดนี้อ่อนแอที่สุดในกลุ่ม คอมเมนต์แฟนๆต่อมาเลย น่าเสียดายที่เพื่อนบ้านของฉันที่ชื่นชอบ เป็นเพียงแค่ตัวประกอบของกลุ่ม คอมเมนต์แฟนบอลต่อไปเลยนะครับ อย่างที่คาดหวังไว้ เสือเหลืองยังไม่ดุ ง่ายที่จะถูกช้างเหยียบ คอมเมนต์แฟนบอลท่านนี้ชื่นชมไทยนะครับ คอมเมนต์ของคนต่อมาเลย ไทยเล่นได้ดีมาก ระบบรุกดี ยิงประตูได้เยี่ยมมาก คอมเมนต์ของท่านต่อไปเลยนะครับ ได้บอกว่ากลุ่มนี้ easy สำหรับไทย ยินดีด้วย แล้วนี่ก็เป็นส่วนคอมเมนต์สุดท้ายของแฟนบอลอาเซียน หลังจากที่ไทย U สิบเจ็ด ชนะเสือเหลืองมาเลเซียไป สามประตูต่อศูนย์ น่าสงสารมาเลเซียจัง จบไปแล้วนะครับทุกท่านกับความเห็นและคอมเมนต์ทั้งหมดนี้ แล้วนี้ก็เป็นมุมมองและความเห็นบางส่วนของแฟนบอลอาเซียน ถ้าผมผิดพลาดประการใด ผมก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ หากเพื่อนๆดูจบแล้วมีความเห็นกันอย่างไรบ้าง ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง Star Comment และสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Star Comment ต่อไปด้วยนะครับ แล้วสามารถพบกันใหม่ได้ในคลิปต่อไปได้เลยนะครับทุกท่าน สวัสดีครับทุกคน